สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทุกท่านครับ วันนี้เช้าเช้าวันที่ 8 นะ ตุลาคมนะครับ 66 วันนี้นะครับเราจะมา คุยกันถึงเรื่องฟักทองจะทำยังไงนะครับ ให้ฟักทอง แตกยอดหลายๆยอดแล้วติดลูก ต้นหนึ่งสัก3ลูกนะครับ อันนี้นะครับฟักทองผมนะครับ เป็นฟักทอง ไม่ใช่สายพันธุ์อะไรที่ซื้อมานะครับ เป็นฟักทองที่เราซื้อฟักทองมานะครับ แล้วเราก็เอามาทำอาหารทานนะครับ แล้วเม็ดเขาเนี่ย ผมก็ทำการเก็บบ่มไว้นะครับ เพื่อเอามาลงปลูกนะครับ เราก็ต่อยอดโดยที่ไม่ต้องไปซื้อเมล็ดเขา แต่เรื่องสายพันธุ์เนี่ยนะครับ ไม่รู้ไม่ทราบจริงๆครับ เพราะว่าเราซื้อ ฟักทองเข้ามาแล้วเราเอาเม็ด นะครับ มารวมๆกันไว้แล้วก็ ตากแล้วก็มาบ่มนะครับ ลงวันนี้นะครับ ผมจะมาบอกถึงว่า ถ้า พี่น้องท่านใดนะครับ มีพื้นที่ไม่เยอะแล้วปลูกฟักทองไว้อย่างผมเนี่ยอย่างนี้ผมปลูกไว้นะปลูกไว้ทานนะครับ5ต้นนะครับ5ต้นนะครับ เป็นแปลงทดลองเริ่มแรกนะครับ ก็ลองดินด้วยนะครับ ว่าจะงามไหมอันนี้คือ ที่ผลออกมางามแบบนี้นี่คือว่าลองก้นหลุมนะครับ ก้นหลุมเนี่ยคือมันจะของผมเนี่ยมาจากถุงดำเม็ดฟักทองเพาะในถุงดำก่อนนะครับ ดินนะครับขุดยกร่องแล้วก็เคล้าดินผสมถ่านดำนะครับขี้เถ้าขาวปูนขาวนะครับ ใบก้ามปูขี้ควายนะครับ เคล้าให้เข้ากันแล้วก็ทำเป็นคันไว้นะครับ ทิ้งไว้สัก15วันรดน้ำให้ชุ่ม พอดินเขาอยู่ตัวเข้ากันดีนะครับ เราก็ นะครับ ฟักทองเราได้ยอดในโตในระดับหนึ่งเราก็นำมานะครับ เวิร์กให้เป็นหลุมแล้วก็นำออกจากถุงดำแล้วก็วางลงไปครับแค่นั้นเองนะครับก็ทำเป็น ปิดเล็กน้อยนะครับเนี่ยครับตอนนี้ก็ อายุอยู่ที่11วันนะครับ จริงๆแล้วนะครับ ฟักทองเนี่ยสัก10วันนะครับ ถ้ามียอดแบบนี้แล้วนะครับ เนี่ย มียอดแบบนี้แล้วนะครับ เราทำการตัดได้แล้วนะครับ อันนี้ผมก็ไปศึกษาจาก ท่านที่เขาทำนะสวนฟักทองเลยนะครับ ที่เขาทำไว้เป็นหลายๆไร่นะครับ5ไร่ถึง10ไร่อย่างเงี้ยเขาก็ทำทุกปีนะครับเขาก็ได้ผลผลิต เขาทำไว้ขายนะครับเขาก็ได้ปีหนึ่งก็ หลายๆหมื่นนะครับ เวลาเขาส่งฟักทอง ผมก็ไปศึกษามานะครับ อันนี้ผมก็นำมาบอกพี่น้องอีกทีนะว่าเขาทำยังไง อันนี้เห็นไหมครับเขาเริ่มมีหนวดแล้วนะครับ เราจะมานะครับ เราจะมาตัดยอดเห็นไหมครับ อันนี้ฟักทอง งามดีนะครับ ของผมเนี่ยเมล็ดก็ไม่ได้ซื้อนะครับ ดินก็ใช้ผสม เอาแบบว่า สูตรเราเลยนะครับ อย่างเงี้ยครับ ยอดอย่างนี้ เนี่ยครับ เราต้องตัดแบบนี้นะครับ นี่ครับ ตัดไปเลยครับเห็นไหม ตัดไปเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวเขาจะแตกแขนงนะครับ ข้อออกนะครับ ประมาณ อีกสองแขนงอย่างเงี้ยครับ เราก็จะได้ประมาณสัก3ต้น เขาเรียกว่าอะไร3ลูก ผลผลิตเนี่ยเอาไว้แค่3ลูกก็พอนะครับ อย่างเงี้ยครับเนี่ยเห็นไหมครับยอด เราก็ ตัดได้เลยครับ นี่ครับ ตัดได้เลยนะ เดี๋ยวเขาจะแตกออกมานะครับเนี่ย10 วันจริงๆมียอดอย่างนี้เราก็ตัดได้แล้วนะครับอย่างผมเนี่ย11 วันเมื่อวานนี้พอดี ไม่ได้ตัดนะครับเนี่ยตัดได้เลยครับเห็นไหมครับ นี่ครับแบบนี้นะฟักทองนะครับ เราก็ไล่ตัดไป เดี๋ยวเรามาดูอัปเดตตอนต่อไปกันว่าเราตัดแล้วเป็นยังไงนะครับ ได้ยอดกี่ยอด เห็นไหมครับเรียบร้อย แล้วก็ต้นนี้เห็นไหมครับ นี่ครับ เทคนิคนะครับ ที่ทำให้ฟักทอง นะ ติดผลดีนะครับแล้วแตก แขนง แตกยอดออกไปเป็นแขนงหลายๆยอด แล้วได้ผลผลิตต้นหนึ่งสัก3 ลูกเราก็พอใจแล้วนะครับส่วนใหญ่ที่ฟาร์มใหญ่ที่ผมไปศึกษาเข้ามานะที่สวนใหญ่ที่เขาปลูกขายเขาจะบอกว่า ต้นหนึ่งเขาเอาแค่3 ลูกนะครับ นะ เห็นไหมครับอันนี้ก็ง่ายๆครับไม่ได้ลงทุนอะไรเลยเม็ดก็ไม่ได้ซื้อนะครับดินก็นะครับง่ายๆเลยอย่างที่ผมบอกไปนะครับเราก็ รอเก็บผลผลิตเขาอย่างเดียวนะครับแล้วก็ลดจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ200 มิลลิลิตรต่อน้ำ10 ลิตรผสมกันครับคนให้เข้ากันเลย แล้วก็ราดตั้งแต่ยอดลงไปครับจนถึงโคนนะ แค่นั้นเองครับ ขี้ควายก็ใส่บ้างเล็กน้อยครับหย่อนไว้นะครับเนี่ย ครั้งเดียวก็พอแล้วนะครับ2 เดือนเราก็เก็บผลผลิตได้นะครับอ่ะ วันนี้เราตัดยอดไปวันที่นะที่8นะครับ ครับผมก็คลิปนี้ถ้ามีประโยชน์กับพี่น้องนะครับก็ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ดูจนจบนะครับ ก็นะครับอย่างที่บอกท่านใดมีพื้นที่น้อยๆทาวน์เฮาส์ก็ได้นะปลูกได้นะครับถ้าแสงแดดเข้าถึงนะ ทำอย่างผมสัก 4-5 ต้นครับท่านก็จะมีฟักทองเอาไว้ทาน แบบปลอดสารปลอดภัยนะครับ ไม่ต้องไปซื้อด้วยนะครับ ครับผมสำหรับวันนี้ก็เท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ